ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนไปงานกินปลาสิงห์บุรีต้องรีบๆไวๆนะ <laughs> จะบอกให้
เพราะงานปลาสิงห์บุรีทำให้ความรักเราเหนียวแน่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เฮ้
สาวเมืองสิงห์ยอดหญิงของพี่จากกันมานานหลายปีใจพี่ยังคิด
เราเห็นปลาหลากหลายในงานกินปลาสิงห์บุรีครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด
ปลาเป็นธรรมชาติของสัตว์เป็นอนาล็อกแต่เราจะเอาดิจิตัลเข้ามาพัฒนาปลาช่อนแม่ลาของสิงห์บุรีได้อย่างไรเป็นหน้าที่ของกระทรวงดิจิตัลที่รัฐมนตรีเป็นคนจังหวัดนี้
ถ้านั่งกระทรวงดิจิตัลมีส่วนใช้ดิจิตัลส่งเสริมปลาช่อนแม่ลาบ้างไหมครับ
เราใช้เทคโนโลยีทำ smart farm เพาะปลูกเลี้ยงปลาผมพยายามส่งเสริมนะครับผ่านหน่วยงานต่างๆของกระทรวงดิจิทัล
ก่อนพศสองสี่เก้าแปดสิงห์บุรีมีคำขวัญของจังหวัดว่าปลาแม่ลาน้ำยาบางเลาสาวบ้านแป้งแตงบ้านไร่
คำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีดั้งเดิมเลยนะคะน้ำยาบางเลาสาวบ้านแป้งแตงบ้านไร่เคยได้ยินไหมคะ
ไม่เคยเลยปัจจุบันเป็นอะไร
ถิ่นวีรชนคนกล้าผู้ล่าพระนอนนามกระชอนช่อนแม่ลา
อ่า อ๋อ
เทศกาลกินปลาประจำปี
สิงห์บุรีอยู่มาถึงปัจจุบันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีเรามีบุคลากรดีๆมากมายที่ออกมารับใช้สังคมไทย
สิงห์บุรี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาอนาคตจะมั่นคงยืนยาวได้ต่อไปด้วยบุคคลเหล่านี้ สิงห์บุรีจะยืนยงไปอีกเป็นพันพันปี
หอการค้าสิงห์บุรีคาดว่างานกินปลาปีนี้จะส่งผลให้เงินสะพัดเพียงไร
คาดหวังว่าเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้าน
แต่เบื้องต้นเอาไปเท่าไหร่ก่อนนะฮะ
สองล้าน บนเวที
ปลาช่อนแม่ลาตัวใหญ่ขาวสวยไว้อึมหน้าท้องเนียนนี่ที่ของจริง
สรุปว่าเมืองสิงห์เมืองเกษตรเมืองปลาช่อนแม่ลา จี ไอ และเมืองนักสู้แห่งนี้จะไม่เป็นสองรองใครขอรับ
แม้เป็นเมืองเล็กสสคนเดียวแต่ก็มีรัฐมนต
รี
นี่สิของจริง
สิงห์บุรี
ได้มาเมืองสิงห์บุรีเขาเป็นเมืองดีอยู่ที่ภาคกลางผู้คนเข้มแข็งกันทุกบางและไม่ไรร้างความสามัคคี ช่างขยันทำงานกันดีสุขใจจริงนี่สิงห์บุรีบ้านเราเอ้า ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกคนไปเยี่ยมยนงานกินปลาสิงห์บุรีจากวันนี้ถึงสองมกราคมเท่านั้นนะ <laughs> จะบอกให้
สุขใจจริงนี่สิงห์บุรีบ้านเราเอ้า